ผม คุณพ่อซื้อหยังก่อนคุณพ่อซื้อหยัง
พ่อก้อนทอง
พ่อก้อนทอง สังกัดน้องไห้ฮือบันไพ
น้องไฮ
บ้านน้องไห้แต่พ่มแดนติดกันกับบ้านไผ่มีหยังมานำเสนอมื้อนี้
นี่งัวน้อยเขาพอติดเจ
งัวน้อยเขาพ่อที่พี่พี่น้องจำไว้นี่ล่ะพ่อก้อนที่บ้ามีกับพวกใส่ลาบกันดีๆกับพวกโกมีและทีมงานของเฮา บ้ามีสงสัยอย่างเดียวเราบ่เคยไปเอางัวใหญ่เลยเราอะงัวน้อยเขาพ่อตีปี ศพได้ศพนั่น เฮามาเบิ่งกันงัวน้อยมันเป็นจังไดเดี๋ยวนี้ มุดมัดเราดิพี่น้องอยากกินงัวใหญ่ก็บ่ได้กินเลยเดี๋ยวนี้ นี่แม่นว่างัวน้อยเขาพอที่ปี
ครับผม
นี่พี่น้องผมพร้อมเพียงามๆพร้อมเลียดแดงๆอันนี้เป็นหมูเนาะอันนี้หมูเฮาบ่สนเฮาสิสนแตะซีนเป็นจังไดพี่น้องตับเหลี่ยมมาๆบ่ ศพละร้อยเหมือนเดิมคือเก่า
ร้อยเหมือนเดิม้
โอ แจ๋วเลยศพนี่พี่น้องเอาศพนี่ไปลาบพี่น้องผมเอาศพนี่ไปลาบ นี่เหลืออยู่สามแล้วเอามาบ่หลายเด้ ตับเหลี่ยมมาบๆอยู่นี่ของมีทุกอย่างนี่ล่ะต้องมาถ่าตาตีสี่คันบ่มาตีสี่บ่มีสิทธิ์ได้กินของเราสิ้น บอกไว้เลยพี่น้องผมจวดจัดไป
มีที่หาคน
มื้อใดอยากกินหัวไงก็บ่ได้กินได้กินแต่งัวน้อยเขาพ่อตีปี พ่อก่อน
น้อยเขาก็ติด
คันคันไปเจองัวใหญ่ก็แสดงว่าบ่แม่นลาวเด้อ เอาเจ้โขงงัวน้อยเขาพ่อตีปี อืม เอาสามสี่ถุงเดี๋ยวจัดอยู่ดอกพี่น้องผมมากมายหลายอย่างมีทุกอย่างเขาเอิ้นว่ามอเตอร์ไซค์ปุ่มพ่วงเนาะพี่น้องเนาะ